สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่กำลังเดินอยู่ตอนนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาจอยด้วยนะคะ วันนี้ก็นอกจากที่จะพูดสดบนเวทีวันนี้แล้วนะคะ ก็จะมีผู้ชมทางบ้านที่เราอัดเป็นคลิปวิดีโอนะคะไปให้ด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะพี่ก็จะมาพูดถึงหัวข้อการเลือกอุปกรณ์ของระบบโซล่านะคะ เพื่อความปลอดภัยและลดค่าใช้จ่ายในการดูแลระบบด้วยนะคะ ก็แนะนำตัวก่อนนะคะพีชพิชุดาสินทพานินนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าพีชก็ได้นะคะ ก็พีชเป็น Sales Manager ของ SolarEdgeThailand นะคะ ก็อีเมลแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะคะ ก็อยู่บนหน้าจอเลยนะคะ เรามาพูดถึงระบบโซล่าก่อนนะคะ ถ้าท่านใดอาจจะยังไม่มี experience หรือว่าไม่เคย study ระบบโซล่ามาก่อนนะคะ ก็พีชอยากจะแนะนำค่ะว่าในระบบของโซล่าเองเนี่ยค่ะ มีอุปกรณ์อะไรบ้าง และเราเลือกอะไรได้บ้างนะคะ ก็ถ้าระบบโซล่าหลักๆเลยเนี่ย ตัวแผงโซล่าเองเนี่ยทุกท่านก็รู้จักกันดีแล้ว มันจะเป็นตัวที่ inactive component นะคะ ก็คือจะผลิตไฟให้ตลอดเวลาที่มีแสงอาทิตย์ตกกระทบนะคะอุปกรณ์อื่นๆ เช่น อุปกรณ์ยึดจับแผงเข้ากับหลังคานะคะ แล้วก็พวกสายไฟต่างๆ ตู้รวมไฟเบรกเกอร์ หรือว่าอุปกรณ์ protection protect grid นะคะของการไฟฟ้านะคะ แล้วก็พวกเซนเซอร์ monitoring นะคะ แล้วก็อินเวอร์เตอร์เองก็คือเป็นตัวไฮไลท์เลยนะคะ ก็เป็นสมองกลนะคะ ที่ทำหน้าที่ควบคุมจัดการเกี่ยวกับไฟฟ้าที่ผลิตนะคะ แล้วก็จ่ายเข้าไปในยังระบบไฟของเรานะคะ ก็ถามว่าอุปกรณ์อะไรที่เราจะต้องพิจารณาเป็นพิเศษ เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตไฟฟ้านะคะ ก็คือสองอย่างเลยก็คือแผงโซล่าแล้วก็อินเวอร์เตอร์นั่นเองนะคะ อุปกรณ์อื่นๆเองก็เป็นอุปกรณ์ประกอบช่วยให้ระบบสมบูรณ์นะคะ โอเค ติดโซล่าแล้วได้อะไรก่อน ถ้าทุกท่านยังลังเลอยู่ว่าติดดีไหม หรือ จะยังรอก่อนดีนะคะ ก็คืออย่าง สี่ อย่างที่พี่คิดว่า ทุกท่านจะได้กลับไปเลยก็คือได้ใช้พลังงานหมุนเวียนนะคะ ก็ได้ลด carbon emission นะคะ แล้วก็ลดภาวะเรือนกระจก ลดโลกร้อนนั่นเองนะคะ อันนี้จริงๆก็ถือว่าเป็น mindset หนึ่งที่เราก็จะช่วยโลกนั่นเองนะคะ อย่างที่สองเลยจริงๆ อย่างที่สองเป็นอย่างที่ทุกท่าน concern อันดับแรกแหละก็คือลดค่าไฟนะคะ ก็ทุกเราทุกคนก็ได้ไฟฟ้าที่ผลิตเป็นพลังงานสะอาดนะคะ แล้วก็ลดค่าไฟได้ต้นทุนที่ต่ำกว่าไฟจาก grid นะคะ ก็อันดับสามเลยก็คือเพิ่ม value ให้กับธุรกิจของท่านนะคะ หรือว่าจะเป็นอาคารของท่าน business อะไรก็ได้ ถ้าท่านได้ใช้พลังงานสะอาดแล้วนะคะ ก็เอาไปสร้าง value เป็น marketing ได้นะคะ หรือถ้าท่านเป็น commercial นะคะ เป็น business ก็จะเพิ่มเป็น qualified vendor ได้นะคะ ก็ บาง ทาง end user เองก็ concern ว่า supplier เองเนี่ยได้ใช้พลังงานสะอาดไหมหรือมีความที่รักโลกมากแค่ไหนด้วยนะคะอันดับสุดท้ายเลยก็คือได้จุดประกายความคิดในการอนุรักษ์พลังงานนะคะไม่ว่าจะเป็นคนในองค์กรก็แล้วแต่นะคะก็หรือว่า visitor ที่เข้ามานะคะก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ทุกท่านเนี่ย เริ่มต้นในการอนุรักษ์พลังงานอื่นๆด้วยนะคะโอเค เราติดโซล่าในโมเดลไหนได้บ้างคะก็เอาจริงๆโมเดลที่รู้จักกันมานานแล้วก็คือลงทุนเองนั่นเองนะคะก็คือเราสามารถที่จะจ้าง อี พี ซี นะคะมาติดตั้งระบบให้ได้ อี พี ซี เองเนี่ยก็จะทำหน้าที่ Engineering นะคะก็คือดูแล ทางวิศวกรรมให้นะคะเพราะระบบโซล่าเองก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะแล้วก็เกี่ยวข้องกับโครงสร้างของหลังคาด้วยนะคะ อี พี ซี เองก็จะจัดซื้อจัดหาพวกอุปกรณ์ต่างๆให้ท่านนะคะก็อุปกรณ์ต่างๆก็จะมี warranty ของมันแล้วก็ construction ก็คือก่อสร้างให้นะคะกับอีกโมเดลหนึ่งก็คือมีลงมีคนมาลงทุนให้นะคะก็โมเดลเนี้ยจริงๆก็ popular มามาประมาณห้าปีแล้วนะคะในประเทศไทยก็คือเราไม่จำเป็นต้องลงทุนไม่จำเป็นต้องใช้เงินลงทุนเลยนะคะมีคนมาลงทุนให้แล้วก็เราเซ็นสัญญาซื้อขายไฟกันนะคะก็เป็นอีกโมเดลหนึ่ง ทีนี้ พิทโฟกัสอะไรกับสองโมเดลนี้ทั้งสองโมเดลจริงๆสามารถเลือกวัสดุและอุปกรณ์ได้นะคะเราสามารถมีส่วนร่วมในการเลือกวัสดุอุปกรณ์ได้นะคะก็โมเดลที่ลงทุนเองเนี่ยระบบโซล่าเป็นของเราอาคารเป็นของเราเนาะแต่ถ้าเป็นมีคนมาลงทุนให้เนี่ยไอตัวระบบโซล่าเองเนี่ยค่ะก็จะเป็น asset ของผู้ลงทุนแล้วหลังจากจบสัญญาส่วนใหญ่นะคะเขาก็จะโอนเป็นของเราเพราะฉะนั้นพิทมองว่าทั้งสองโมเดลก็ owner หรือว่า end user ก็สามารถที่จะเลือกใช้อุปกรณ์หรือเลือกความปลอดภัยให้กับเราได้เพราะทั้งสองระบบนี้อุปกรณ์ผลิตไฟฟ้าเนี่ยได้อยู่บนหลังคาของเราแล้วนะคะ อ่ะพิทนำเสนอข้อดีข้อเสียละกันว่าถ้าลงทุนเองข้อดีมีอะไรบ้างข้อดีก็คือเลือกวัสดุอุปกรณ์เองได้แทบจะทุกชิ้นนะคะก็อันนี้ตามคำแนะนำของ อี พี ซี ด้วยนะคะก็อย่างที่สองก็คือได้ลดค่าไฟเต็มที่เพราะในเมื่อเราลงลงทุนเองเนี่ยทุกหน่วยของการผลิตไฟนะคะก็เราก็จะได้ประโยชน์จากตรงนั้นเมื่อกี้ที่พูดถึงว่าเราลดค่าไฟได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยทุกหน่วยที่ผลิตนะคะก็คือเราใช้ทุกหน่วยนั้นทดแทนค่าไฟที่เราซื้อจากกริดนั่นเองนะคะแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะคะก็คือค่าดูแลระบบก็ต้องคิดล่วงหน้าไว้ด้วยนะคะระบบโซล่าเองเนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยพิทมองว่าขั้นต่ำที่เราคาดหวังก็คือ ยี่สิบห้า ปี แต่ถามว่าหลังจาก ยี่สิบห้า ปีใช้ได้ไหมใช้ได้นะคะก็สามารถใช้ต่อได้แต่พิทมองว่าถ้าเรามีการดูแล maintenance ดีๆนะคะก็สามารถใช้ได้ในระยะยาวเลยนะคะแล้วก็ข้อเสียของมันก็คือการที่เราการเงินมาลงโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งเนี่ยค่ะก็ อาจจะทำให้ท่านเสียโอกาสในการลงโปรเจกต์อื่นๆนะคะเช่นโปรเจกต์ที่เป็น business หลักของท่านอยู่แล้วนะคะแล้วก็ความเสี่ยงของระบบมันก็จะถามว่ามีไหมมันก็มีอยู่นะคะก็ตรงนี้ก็ต้องรับภาระความเสี่ยงเองนะคะถ้ามองไปถึง มีผู้มาลงทุนลงทุนให้จะ ดียังไงบ้างเสียยังไงบ้างอ่ะไอการเลือกวัสดุอุปกรณ์เนี่ยอาจจะเลือกได้แค่บางส่วนเพราะบางอุปกรณ์อาจจะมี requirement ของผู้ลงทุนของเขานะคะแล้วก็ไอแบ่งผลประโยชน์กับผู้ลงทุนอ่ะแน่นอนในเมื่อผู้ลงทุนเนี่ยลงทุนให้ก็ต้องแชร์ benefit กันนะคะก็อาจจะเสียประโยชน์ในการ saving ไปบ้างนะคะแต่ข้อดีของมันก็คือมันรวมค่าดูแลระบบไปแล้วนะคะผู้ลงทุนเนี่ยก็จะดูแลตาม สัญญานะคะระยะเวลาสัญญาที่เซ็นสัญญากันค่ะแล้วก็เราได้ลดภาระการลงทุนด้วยเช่นสมมุติเงินก้อนหนึ่งมันอาจจะเป็นหลักร้อยล้านนะคะท่านอาจจะเอาไปลงโปรเจกต์อื่นๆที่เป็น business หลักของท่านนะคะแล้วก็ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในธุรกิจนั้นอยู่แล้วท่านอาจจะรู้ว่าการคืนทุนอยู่ที่ยังไงเท่าไหร่หรืออาจจะขยายธุรกิจให้เติบโตมากขึ้นได้นะคะก็เป็นอีก way นึงที่ทำให้ระบบที่มีผู้ลงทุนมาลงทุนให้เนี่ยเป็น โมเดลที่ popular ขึ้นมาในประเทศไทยนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือลดความเสี่ยงหลายๆอย่างนะคะก็ในเมื่อผู้ลงทุนเนี่ยก็จะมีผู้เชี่ยวชาญที่คอยดูแลระบบตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะลดความเสี่ยงไปได้หลายๆอย่างนะคะก็คือเขาเองก็จะใช้ผู้เชี่ยวชาญในการ ดูแลระบบโดยที่เป็น economic to scale เลยนะคะก็คือหนึ่งคนอาจจะดูแลประมาณสามสิบไซต์ได้เลยนะคะ อ่าแล้วทำไมเราต้องมาเลือกมาคัดสรรอุปกรณ์เหล่านี้ด้วยนะคะคือก็เหมือนเราซื้อของอะไรอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นอสังหาอะไรก็ตามนะคะเราก็ต้องมองว่าเราก็ต้องเลือกได้เราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยที่พิชอยากให้โฟกัสคือความปลอดภัยนะคะคือด้วยเทคโนโลยีด้วยอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยคือมันจะมีเทคโนโลยีที่แตกต่างกันและก็หลากหลายด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นแผงเป็นอินเวอร์เตอร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะพิชมองว่าความปลอดภัยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่ามันก็จะอยู่บนหลังคาของเราเองนะคะตัวโซล่านะคะก็ที่เหลือก็คือเรื่องประสิทธิภาพของระบบนะคะเรื่องอุปกรณ์ที่ดีประสิทธิภาพก็ออกมาดีการพร้อมใช้งานอยู่เสมออ่ะอันนี้คืออะไรคืออุปกรณ์ต้องมีความเสถียรระดับหนึ่งเลยนะคะเพื่อให้โซล่าเนี่ยมัน generate ไฟฟ้าเป็นแล้วก็ convert มาเป็นเงินของเรานะคะก็อันนี้พี่มองว่าความพร้อมในการใช้งานเนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับตัวเสถียรภาพของระบบด้วยหรือการดูแลระบบด้วยก็ตามนะคะแล้วก็ระยะระยะเวลารับประกันด้วยนะคะเช่นบางชิ้นรับประกันแค่ห้าปีสองปีอ่ะดูว่าในตลาดใครรับประกันได้ยาวที่สุดอ่ะมันก็ดีที่สุดอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีผลทดสอบจากสถาบันที่น่าเชื่อถือนะคะเสื่อมสภาพช้ากว่าของใคร degrade ช้ากว่าง่ายต่อการดูแลระบบหรือไม่หรือ monitoring ได้ง่ายไหมหรือว่า troubleshoot ปัญหาได้รวดเร็วหรือไม่นะคะและสุดท้ายคือบริการหลังการขายนะคะก็ถ้าใครที่ทำ service ได้ดีก็จะเป็นเรื่องปากต่อปากนะคะก็อย่าง หลายๆ vendor เองนะคะอาจจะมีหรือไม่มี local service center ก็ขอให้พิจารณาไว้ด้วยนะคะ โอเค มาเรื่องแผงโซล่าดีกว่า แผงโซล่าจริงๆ งานนี้เนี่ยก็เป็นงานที่ vendor แผงโซล่าอาจจะมามาบ้างนะคะ พี่ก็ขอแนะนำเป็น บางซัพพลายเออร์ไปนะคะ ทุกคนอาจจะพูดว่าเออของเราคือแผง tier one นะ แล้วแผง tier one เนี่ยมันดียังไง ทุกท่านอาจจะแบบต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมแหละเรื่อง tier one นะคะ จริงๆ tier one เนี่ยเป็นการจัดอันดับโดย Bloomberg นะคะ ก็เขาก็จัดอันดับในเรื่องความน่าเชื่อถือนะคะ อันนี้ไม่ได้จัดลำดับในเรื่องประสิทธิภาพหรือว่าคุณภาพของแผงเลยนะคะ เขาก็จะมองว่า ใครที่ได้ tier one เนี่ยก็จะต้องมีลายผลิตเป็นของตัวเอง มีแบรนด์เป็นของตัวเอง มีกำลังการผลิตที่มากพอ ไม่เคยมีคดีเกี่ยวกับการเงิน ไม่เคยล้มละลายอย่างนั้นนะคะ ก็คือเขาจะเรียกว่า bankability นะคะ ก็เลยต้องบอกว่าใครที่กำลังดูแผง tier one อยู่ ก็ขอให้ศึกษาแคตตาล็อกด้วยนะคะ ก็ต้องมีการ compare ในการเลือกด้วยนะคะ เพราะว่า ใน tier one เนี่ยไม่ได้จัดอันดับว่า แผงนั้นมี efficiency หรือคุณภาพที่สูงที่สุดนะคะ อันนี้พิกยกตัวอย่างแบรนด์ที่เป็นแผงแบรนด์แผงโซล่าที่เป็น tier one นะคะ ก็ อันนี้เป็นเป็นออเดอร์จากของปีที่แล้วเนาะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ คนที่ติด tier one ทั้ง สี่ quarter เลยนะคะ ก็มี โลโก้ที่ด้านบนนะคะ Jinko เจ เอ LONGi Canadian Qcell Lisen Trina First Solar Talesun Seraphim Suntech จี ซี แอล ทุกท่านถ้าอยู่ในวงการโซล่ารู้จักกันดีค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็น top top ประมาณ สิบสอง รายนะคะ อ่าถ้าเลือกแผงโซล่าที่อย่างที่บอกเนาะเลือกจาก tier one แล้วยังไงต่อ tier one มันก็ดีค่ะ bankability ดีเนี่ยหมายความว่าการรับประกันของแผงโซล่าเนี่ยจริงๆ เรื่อง output เนี่ยเขารับประกันยาว ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีเลยนะคะ ก็อันนั้นเรื่อง bankability ก็เป็นการ insure อย่างหนึ่งว่าแบบ ตัว maker เองก็จะอยู่ไปตลอดนะคะ แต่ก็อันเนี้ย tier one เองเขาก็จะมีการอัปเดตทุก quarter นะคะ ก็ขอให้ติดตามด้วยนะคะ ก็ นอกจาก tier one เราก็ต้องดูเรื่องประสิทธิภาพของแผง เรื่อง warranty นะคะ เรื่องเทคโนโลยีของมัน แล้วก็มี certificate ที่รับรองมากน้อยแค่ไหน หรือว่าน่าเชื่อถือไหม มีของส่งตามระยะเวลาต้องการหรือเปล่า จริงๆ อันนี้ก็สำคัญ สมมติproject timeline ถูกกำหนดไว้อ่าต้องขึ้นขึ้นงานและ สาม เดือนข้างหน้ามีของหรือเปล่า อันนี้พี่ว่าสำคัญสุดนะคะ แล้วก็ซื้อจากผู้ผลิตหรือตัวแทนที่เชื่อถือได้นะคะ โอเค มอกของแผง จริงๆ อันนี้ก็เป็นของเรื่องของวสทและนะคะ วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ว่ามีแผงต้องดูพวกมาตรฐานอะไรบ้าง ก็มี สอง อย่างเท่านั้นเองก็คือ ไอ อี ซี กับมอกนะคะ ของแผง พวกซิลิคอนก็จะเป็น ไอ อี ซี หกหนึ่งสองหนึ่งห้า นะคะ ของ thin film ไอ อี ซี หกหนึ่งหกสี่หก นะคะ ก็อันนี้ก็เรื่องมาตรฐานตัวนี้ก็คิดว่าก็ต้องเป็นหลักแหละที่ต้องดูนะคะ อ่ามาอินเวอร์เตอร์กันบ้างอินเวอร์เตอร์เนี่ยเราเวลาเราเลือกเราต้องเลือกจากอะไรพี่มองว่าอย่างแรกเลยก็คือต้องถูกขึ้นทะเบียนกับการไฟฟ้าแหละถ้าไม่ได้ถูกขึ้นทะเบียนเวลาขออนุญาตก็จะขอไม่ผ่านนะคะก็อันนี้ พี อี เอ เนี่ยเขาก็จะมีเว็บไซต์ที่คอยอัปเดตตลอดเลยนะคะว่า อินเวอร์เตอร์รุ่นไหนบ้างนะคะที่ขึ้นทะเบียนแล้วสามารถเลือกใช้ได้ก็ต้องดูโค้ดดีๆนะคะตัวนี้ ส่วนของ เอ็ม อี เอ ก็เช่นกันใครที่อยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลก็ต้องไปที่ เอ็ม อี เอ list แทนนะคะก็ต้องเช็คก่อนถ้ายังไม่ขึ้นยังใช้ไม่ได้นะคะ โอเคเรื่องโซล่าเรื่องอินเวอร์เตอร์มีความเราต้องดูเรื่องความปลอดภัยยังไงอะ ขออธิบายหลักการอินเวอร์เตอร์สั้นๆเลยก็คืออินเวอร์เตอร์เนี่ยมันแปลงไฟที่ผลิตจากโซล่านะคะก็คือมันจะเป็นกระแสตรงให้เป็นกระแสสลับนะคะถามว่าฝั่ง ดี ซี เนี่ยฝั่งที่ก่อนที่จะผ่านอินเวอร์เตอร์เนี่ย ตัว voltage เนี่ยมันจะสูงสูงมากๆถึงพันโวลต์แล้วมันก็จะคงที่ด้วยหมายความว่า ตัวแรงดันไฟฟ้าเนี่ยสูงมากแต่ถ้าแปลงเป็น เอ ซี แล้วเนี่ยแรงดันก็จะอยู่ที่ แรงดันย่านเดียวกับที่ grid เราใช้ก็คือสองร้อยยี่สิบโวลต์หรือสี่ร้อยโวลต์นะคะซึ่งมันก็จะสวิงเป็นรูปกราฟไซน์มันก็จะมีจุดที่ไปถึงศูนย์ด้วยแหละหมายความว่าถามว่าอันเนี้ย แบบ ดี ซี หรือ เอ ซี ที่ มีความรุนแรงกว่าก็ต้องเป็นฝั่ง ดี ซี อยู่แล้วเพราะมันถึงพันโวลต์เลยนะคะเดี๋ยวทิจะโยงเข้ามาว่าแล้วมันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของระบบยังไงนะคะอ่ะมาอินเวอร์เทคโนโลยีของอินเวอร์เตอร์ปัจจุบันก่อนมีเทคโนโลยีอะไรบ้างทุกท่านอาจจะเดินในงานแล้วก็เจอทั้ง micro inverter string inverter ดี ซี optimizer inverter อ่ะแล้วมันต่างกันยังไงนะคะก็พี่ยกตัวอย่างบนบนหน้าจอจะเป็น string inverter นะคะก็คือ string inverter เองเนี่ยค่ะก็ ถามว่ามี popular สุดแล้วในในประเทศไทยในปัจจุบันใช้มาเกินเจ็ดปีสิบปีแล้วนะคะคือไอตัวอินเวอร์เตอร์เนี้ยก็จะมี เอ็ม พี พี ที หรือ Maximum Power Point Tracking อยู่ข้างในหนึ่ง อินเวอร์เตอร์อาจจะมีแค่หกตัวในการควบคุมแผงทั้งยี่สิบแผงนะคะซึ่ง เอ็ม พี พี ที นี้ช่วยอะไรก็คือ เอ็ม พี พี ที เนี้ยมันจะแยกแยก string ต่างๆอาจจะ connect หนึ่ง string หรือสอง string ก็แล้วแต่นะคะซึ่ง เอ็ม พี พี ที เนี่ยก็จะเขาเรียกว่าเป็นการ balance ละกันเป็นการหาจุดที่แผงโซล่าจะให้ efficiency ที่สูงที่สุด ที่สมมุติว่าแผงหนึ่งโดนโดนเงานะคะแผงนี้อาจจะควรจะผลิตได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วแผงถัดไปแผงถัดไปสมมุติแตกแล้วกันอาจจะผลิตหรืออาจจะไม่ผลิตไฟเลยก็ได้นะคะหรืออาจจะผลิตได้แค่บางส่วนนะคะก็มันอาจจะควรจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแผงแผงที่สาม เจอฝุ่นเกาะอยู่อาจจะผลิตได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วแผงสุดท้ายใสกิ้งเลยนะคะก็ผลิตแผงได้ผลิตไฟได้เต็มที่ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แต่ เอ็ม พี พี ที เนี่ยมันใช้ร่วมกันสมมติ ยี่สิบ แผงมันใช้ เอ็ม พี พี ที ตัวเดียวหมายความว่ามันก็จะไปยึดแผงที่ผลิตไฟได้ต่ำที่สุดเป็นหลักนั่นเองนะคะก็ ทุกแผงกลายเป็นว่าต้องผลิตไฟตามแผงที่ผลิตได้ต่ำที่สุดนะคะก็ ยี่สิบ แผงก็แชร์ความเสี่ยงซึ่งกันและกันนะคะอันนี้ก็เป็น string inverter แต่ถามว่า ถ้าแผงเกิดปัญหาทำยังไงก็ง่ายๆเลยก็เข้ามา collective maintenance มันนะคะหรือ ทุกปีก็อาจจะมีการล้างแผงนะคะประมาณ สอง ครั้ง สาม ครั้งต่อปีก็จะ clean พวกฝุ่น clean อะไรไปได้ แต่สิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ก็คือเงานั่นเองเงาที่ตกกระทบบนแผงนะคะอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีของ string inverter นะคะที่ common ใช้ในประเทศไทยมานานแล้วนะคะโอเคมาถึงอันดับสองก็คือ ดี ซี Optimizer Inverter บ้างนะคะ ดี ซี Optimizer Inverter เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้ามาในระบบไม่ได้มีแต่ Inverter ละมันก็จะมีตัว PowerOptimizer ซึ่งแต่ละตัวมันทำหน้าที่เป็น เอ็ม พี พี ที เลยนะคะคือหรือเป็นสมองกลเลยนะคะที่จะหาว่าแต่ละแผง มันผลิตไฟได้สูงสุดอยู่ที่จุดไหนนะคะซึ่งสมมุติว่ามีเงาตกกระทบบนแผง ด้านไกลสุดเนาะก็คือ ตกกระทบอาจจะมีเงานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแผงเนี่ยผลิตได้แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แผงอื่นๆก็จะไม่ต้องไม่ลดประสิทธิภาพไปตามตัวของมันเลยนะคะอันนี้คือเป็นเทคโนโลยีของ ดี ซี Optimizer Inverter นะคะซึ่ง เทคโนโลยีนี้จริงๆก็มีในไทยมาเกิน เจ็ด ปีละเหมือนกันนะคะแต่ราคาของมันก็จะค่อนข้างสูงกว่า String Inverter นะคะคือบางท่านอาจจะมองถึงจุดคุ้มทุนก่อนบางท่านอาจจะมองถึง ประสิทธิภาพมากกว่าหรือความปลอดภัยนะคะก็ต้องจริงๆทุกเทคโนโลยีเนี่ยก็มีความปลอดภัยนะคะซึ่งแต่ละตัวก็จะมี protection ที่แตกแตกต่างกันออกไปนะคะจริงๆระบบโซล่าเนี่ยก็อยากให้ concern หลายๆมิติของมันนะคะจริงๆอินเวอร์เตอร์เองก็เป็นหัวใจหนึ่งที่ control พวก ไฟฟ้าแล้วก็จัดการกับพลังงานที่จะเกิดขึ้นอยู่อันนี้เป็นเทคโนโลยีของ micro inverter ในงานนี้ก็มีซัพพลายเออร์มาออกงานเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะต่างไปเลย พวก string inverter เนี่ยต้องผ่านอินเวอร์เตอร์ก่อนเนาะแล้วออกไปเป็น เอ ซี แต่ทีนี้ไอตัว micro inverter ตัวนี้นะคะคือมันติดอยู่กับแผงเลยนะคะมันอาจจะติดหนึ่งต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่งแล้วแต่แต่ถ้าออกจาก micro inverter ที่ติดหลังแผงปุ๊บไฟที่ออกมาเป็น เอ ซี เลยนะคะไฟ เอ ซี ก็จะมีเขาเรียกว่า magnitude ที่ต่ำกว่านั่นเองนะคะก็คือ ตัวเทคโนโลยีนี้ก็ให้ความปลอดภัยกับระบบเช่นกันถามว่าเห็นแต่อุปกรณ์มันนึกไม่ออกว่าแล้วอาคารเนี่ยมันมีความเสี่ยงอะไรยังไงตรงไหนบ้างนะคะก็ มาดู ตัวอาคารกันก่อนว่าอาคารของเรานะคะแป๊บนึงนะคะ โอเคอินเวอร์เตอร์ขอขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะอินเวอร์เตอร์เนี่ยนอกจากที่ว่าต้องเลือกอินเวอร์เตอร์ที่ขึ้นทะเบียนกับการไฟฟ้าแล้วเนี่ยค่ะก็เมื่อกี้อย่างที่บอกก็คือต้องมีความฟังก์ชันความปลอดภัยที่เหมาะสมกับอาคารนั้นๆอาคารนั้นๆอาจจะมีความเสี่ยงที่ไม่เหมือนกันแน่นอนบางอาคารเก็บเก็บพวกสารเคมีต่างๆวัตถุไวไฟหรืออะไรก็แล้วแต่หรือมี asset อยู่ใต้อาคารนั้นมูลค่าสูงมากก็ก็เป็นไปได้นะคะก็หรือบางอาคารเป็นแค่ warehouse ข้างล่างมี อุปกรณ์อะไรที่อาจจะไม่ได้ราคาสูงมากก็ต้องเลือกให้เหมาะสมซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็การทดสอบนะคะก็คือการทดสอบในใน หลาย ๆ ประเทศก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ก็คืออย่างน้อยต้องผ่าน requirement ของประเทศเรา <laughs> นะคะ แล้วก็มีการบริการหลังการขายที่ดีด้วยนะคะ อินเวอร์เตอร์เองสมมุติดับตัวหนึ่งแล้วไม่มาสักประมาณเดือนหนึ่งก็แย่เหมือนกันนะคะ เราก็เสีย saving ไป การรับประกันที่ยาวก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มในระหว่างที่เราใช้งาน แล้วก็มีของส่งตามระยะเวลาก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกันนะคะอ่ะพี่ยกตัวอย่างของ SolarEdge นิดนึงนะคะ ขออนุญาตขายของละกัน อินเวอร์เตอร์ของ SolarEdge เนี่ยรับประกันขั้นต่ำเนี่ยสิบสอง ปีนะคะ ก็ตัวตัวตัวนี้นะคะก็รับประกัน สิบสอง ปี ซึ่งมันต้องทำงานคู่กับ Optimizer ของเราก็จะเป็นเทคโนโลยี ดี ซี Optimizer Solution ของเรานะคะ ก็อันดับ สอง เมื่อกี้ที่กล่าวไปนะคะ ก็คืออุปกรณ์ตัวนี้ก็จะติดอยู่บนหลังแผงนะคะทำหน้าที่ Buck and Boost ไฟได้นะคะ แล้วก็มี Built-in RapidShutdown ตามข้อกำหนดของ วสท ที่ประกาศใช้ในปีนี้นะคะ แล้ว Monitoring ของเราก็เป็นแบบ Module Level สามารถตรวจติดตามได้แบบ Real Time นะคะ แล้วก็บอกตำแหน่งบอกตำแหน่งของพวก alert ต่างๆ ได้แบบสามารถที่จะเดินเข้าไปที่ site ได้เลย แล้วก็เข้าไปจัดการกับ fault ต่างๆ ได้นะคะ ซึ่งก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายไป ไม่ต้องไปตามหาว่าแผงไหนเสียหรือ Optimizer ตัวไหนเสีย อันนี้บอกได้หมด แล้วก็เห็น performance รายแผงด้วยนะคะอ่ะมาดูกันว่าอาคารอาคารหนึ่งที่ติดโซล่าไปนะคะ คือถามว่าในเหตุที่เกิดในประเทศไทยมีไหมมี แต่ถือว่าน้อยละเทียบกับประเทศอื่นนะคะ คือระบบโซล่าเป็นระบบที่เหมือน generator ตัวหนึ่งผลิตไฟอยู่ตลอดเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ซึ่งแรงดันในระบบโซล่าเนี่ยมันสูงเป็นพันโวลต์นะคะ แล้วแรงดันตัวนี้อยู่บริเวณไหนบ้างนอกจากหลังคา หลังคาเนี่ย exactly ว่ามันมีแรงดันเป็นพันโวลต์อยู่แล้ว แรงดันนั้นเนี่ยมันอาจจะลงมาถึงตัวห้องอินเวอร์เตอร์เลยนะคะ อาจจะข้ามอาคารเลยด้วยซ้ำบางโซล่าที่ติดนะคะ คือถามว่าถ้าไม่มีอะไรไปรบกวนระบบ ระบบโซล่ามันก็ปลอดภัยได้ตลอดอายุการใช้งาน แต่ถ้ามีสิ่งรบกวนพี่ยกตัวอย่างเลยเช่นถ้าสมมติเกิดเหตุอะไฟไหม้ละกันนะคะ เกิดเหตุไฟไหม้แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค เกิดเกิดเหตุขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสายไฟของโซล่าเนี่ยมันหลอมละลายนะคะอ่ะแล้วถามว่าพันโวลต์เนี่ยอันตรายไหม อันตรายกว่าไฟบ้านอีก ถามว่าใครเคยโดนไฟช็อตไหมสองร้อยยี่สิบโวลต์แค่นั้นก็เสียชีวิตได้แล้วพันโวลต์เนี่ยคิดว่าน่าจะไปไปเร็วเลยค่ะตัวนี้นะคะ ก็ถ้าถามว่าสมมติเกิดเหตุฉุกเฉิน แล้วมีระบบที่มาตัด voltage ตัวนี้ได้ มันก็ดีใช่ไหมคะ มันก็ปลอดภัยต่อให้เกิดไฟไหม้หรือว่าเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่ทำให้คนต้องไปสัมผัสกับสายไฟที่ไม่มีฉนวนขึ้นมา มันก็จะให้ความปลอดภัยที่มากกว่า อย่างของ เอ่อ ดี ซี Optimization Solution หรือ Micro Inverter เองมี RapidShutdown อยู่ในตัวอยู่แล้ว ไม่ต้องซื้อมาติดเพิ่มนะคะก็แต่ถ้าเป็น String Inverter เนี่ยถ้าซื้อมาติดเพิ่มก็ยังให้ความปลอดภัยเช่นกัน แต่พิมมองว่าผู้ผลิตที่ผลิตตัว PowerOptimizer กับ Inverter เนี่ยเป็นผู้ผู้ผลิตเดียวกัน มันก็จะมีเสถียรภาพของระบบ RapidShutdown ที่ดีกว่า ก็คือตัดไฟในขณะเกิดเหตุฉุกเฉินได้ดีกว่านั่นเองนะคะ ก็คือแล้วถามว่ามันจะทำงานตอนไหนบ้างอ่ะไอตัว PowerOptimizer เนี่ยจริงๆ ถ้าทุกท่านจบตรงนี้แล้วเนี่ยสามารถเดินไปชมที่บูธของ SolarEdge ได้นะคะ ก็จะมีตัว PowerOptimizer เนี่ยมันจะทำงาน RapidShutdown ตั้งแต่ยังไม่ติดตั้งเลย ต่อให้ plug in ไอตัวแผงโซล่าเข้าไปเนี่ยไฟก็ไม่ออกฝั่ง output เลยนะคะ ก็คือปลอดภัยตั้งแต่ขั้นตอนติดตั้งแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสายไฟขาดสายไฟเปิดขึ้นมา หรือถูกถูก mounting บาดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีคนไปสัมผัสโดนอ่ะนี้ก็มันก็สามารถที่จะ เข้าโหมดความปลอดภัยนี้ได้นะคะ หรือจริงๆตามข้อกำหนดวสทเลยบอกว่าให้ติดสวิตช์ไว้หน้าโรงงาน ถ้ากดสวิตช์นี้ปุ๊บเนี่ย voltage บนหลังคาลงมายังห้องอินเวอร์เตอร์เนี่ยต้องลดลงมาต่ำกว่า สามสิบ โวลต์ ซึ่งเป็น range ที่ปลอดภัยนะคะกับผู้ที่มาสัมผัสตัวสายไฟนั้นๆนะคะ แต่ของเราเนี่ยมีเพิ่มเติมก็คืออมันทำ auto เลย มันก็และเข้า RapidShutdown แบบ auto โดยที่ถ้า solar breaker trip ไม่ว่าจะทริปจากการไฟฟ้าขัดข้องในโรงงาน หรือไฟจาก grid ดับของเราก็คือเข้าโหมด RapidShutdown อัตโนมัตินะคะพี่สมมุติเฉยๆว่าถ้าไม่มีใครไปกดปุ่ม RapidShutdown นั้นนะคะอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดเหตุในโรงงานสมมุติไฟไหม้ที่ไม่ได้ไหม้จากโซล่าอ่ะของเราก็เข้าโหมด RapidShutdown อยู่แล้วนะคะ ทุกท่านก็สามารถรู้สึกได้ว่ามันปลอดภัยกว่าแน่นอนนะคะตัวนี้ อ่ะถ้านึกภาพไม่ออกนี่คือแผงโซล่าสองแผงนะคะ แล้วแผงโซล่าสองแผงก็จ่ายไฟเข้า Input ของตัว PowerOptimizer ของเรานะคะ ซึ่ง PowerOptimizer ของเราเนี่ยจะ communicate กับตัว Inverter ของเราตลอดเวลานะคะ ก็คือมันจะมีการอัพข้อมูลขึ้นคลาวด์ตลอดเวลา แล้วก็ส่งสัญญาณกัน ถ้าไฟจาก อินเวอร์เตอร์ขาดปุ๊บเนี่ยมันเข้า RapidShutdown ไอตัว output เนี่ยกระแสก็จะเป็นศูนย์ไปเลยนะคะ แล้วก็แรงดันของเราจะอยู่ range ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด โวลต์เท่านั้นเองนะคะ สัมผัสก็คือไม่รู้สึกอะไรนะคะ ก็คือมีความปลอดภัย อันเนี้ยถ้าเหตุเหตุเกิดเหตุไฟไหม้แล้วเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเขาไม่เห็นละค่ะว่าอะไรที่มันอยู่ข้างหลังบ้าง ที่ผ่านมาเขาก็ ประเมินสถานการณ์เท่าที่ทำได้ และถ้าเขาฉีดน้ำเนี่ยไปโดนหลังคาที่มีสายไฟที่เปลือยนะคะ แล้วถามว่าน้ำก็เป็นตัวนำไฟฟ้าอย่างหนึ่งนะคะ ถามว่าเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าไฟอาจไม่ไม่ได้ย้อนน้ำมาช็อตเขานะคะ จากการสอบถามนักดับเพลิงเนี่ยก็มีหลายท่านที่ต้องดับเพลิงอาคารที่มีโซล่าหลายครั้งแล้วนะคะ ก็มีเหตุเกิดอย่างน้อยสามครั้งและเท่าที่รับทราบมานะคะ ก็พิมมองว่าก็ความปลอดภัยต่อตัวเขาก็คือความปลอดภัยต่อตัวเราเหมือนกัน ถ้าเขาดับเพลิงได้ asset ของเราที่อยู่ในอาคารก็ได้รับความปลอดภัยชีวิตคนที่อยู่ในอาคารก็ได้รับความปลอดภัยเช่นกันนะคะ ตามกฎตามข้อกำหนดของวสทนะคะ ก็ถ้าท่านใดยังไม่ได้ศึกษาเล่มนี้ก็สามารถหาซื้อเล่มนี้เอาไปอ่านได้นะคะ ก็เป็นมาตรฐานของเฉพาะ rooftop นะคะโซล่าที่ติดบนหลังคาเท่านั้นนะคะ ก็จะต้องมี RapidShutdown จริงๆประกาศใช้มาตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนปีนี้แล้วนะคะ ก็เขาก็ต้องบอกว่าต้องมี RapidShutdown ที่ทำงาน เพื่อตัดไฟในขณะเกิดเหตุฉุกเฉินนั่นเอง มาข้อสามก่อนเลยข้อสามบอกแล้วว่าจะต้องมีสวิตช์หน้าโรงงาน ถ้ากดปุ๊บเนี่ยจะต้องเกิดข้อหนึ่งกับข้อสองก็คือลด voltage ลงมา ข้อหนึ่งมันจะอันนี้อาจจะซับซ้อนนิดนึง ถ้าผู้ที่ ต้องออกแบบโซล่าเนี่ยอาจจะต้องโฟกัสกับตรงนี้นิดนึงค่ะว่าจะต้องลดแรงดันใน array boundary หรือว่าขอบจากแผงโซล่าออกไปไม่เกิน สามสิบ เซนเนี่ยลดลงมาเหลือ แปดสิบ โวลต์นะคะ แต่ถ้าอยู่นอก สามสิบ เซนนั้นก็คือเป็นนอก array boundary ต้องเหลือไม่เกิน สามสิบ โวลต์ภายใน สามสิบ วินาทีนะคะ หมายความว่า สามสิบ วินาทีเนี่ยเจ้าหน้าที่สามารถเข้า service ได้เลยทั้งบนหลังคาทั้ง สายไฟที่วิ่งมาหาอินเวอร์เตอร์นะคะ แต่ว่าข้อหนึ่งมีremark นิดนึง มันมีคำว่าหรือได้รับมาตรฐาน ยู แอล สามเจ็ดสี่หนึ่ง ซึ่งมันเป็นมาตรฐาน test ความปลอดภัยของนักดับเพลิงที่อเมริกา ถ้าได้รับตัวนี้แล้วยังไง ก็คือเอาง่ายๆว่าถ้าสมมติว่าเขาเอาไป test แล้วเนี่ย นักดับเพลิงจับแล้วไม่อันตรายต่อชีวิตเนี่ยก็คือจะได้รับมาตรฐานตัวนี้นั่นเองนะคะ แต่ range range ของ voltage ตัวนี้จะถูกขยายให้จาก แปดสิบ โวลต์เป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดหก โวลต์นะคะ ก็คือ ถ้าเอาเรื่อง ตัว แรงดันของของแผงโซล่าเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ สอง แผงต่อหนึ่ง Optimizer ได้นะคะ ก็ถ้ามองเป็นรูปภาพก็จะชัดเจนกว่าข้อสาม ก็คือติดสวิตช์กดสวิตช์ปุ๊บต้องเกิดข้อหนึ่งกับข้อสอง ก็คือลดแรงดันลงมาตามข้อกำหนดนั่นเองนะคะ ของ SolarEdge เองก็ได้ ยู แอล สามเจ็ดสี่หนึ่ง ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ สองแผงต่อหนึ่งอุปกรณ์ Optimizer ได้นะคะ แต่ถ้าทุกท่านมีโปรเจกต์อยู่เนี่ยก็สามารถปรึกษากับทีมของเรานะคะ เพื่อออกแบบให้มันได้ cost efficient ที่สุด แล้วก็ให้ได้ยังอยู่ในความปลอดภัยได้เช่นกันนะคะ อ่ะนอกจากนั้นขอแถมนิดนึงนะคะอันนี้tie-in มาจน จะปิด job เลยนะคะอ่ะวสทก็มีเรื่อง เอ เอฟ ซี ไอ ด้วยนะคะ ก็เลยคือ Arc Fault Protection Arc ก็คือการเกิดประกายไฟ อุปกรณ์ของเราก็จะมีตัว Arc Fault Protection ตัวนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดประกายไฟ Inverter จะดับ แล้วก็แจ้ง alert เตือนทันทีนะคะ แล้วก็ อุปกรณ์ของ PowerOptimizer ของเราเนี่ยสามารถ string กันได้นะคะ ใช้ string หนึ่งประมาณ สามสิบถึงสามสิบหก แผงเลยนะคะ ก็ประหยัดสายไฟ ดี ซี ไปได้ ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์แบบ string เนี่ย ก็คือ string หนึ่งมัน ยี่สิบ แผง มันก็ต้องใช้สายไฟเยอะกว่านะคะ นี่ก็เราก็สามารถที่จะประหยัดได้ พวก surge fuse ของเราก็ built in อยู่ในอินเวอร์เตอร์นะคะ ก็ไม่ต้องติดตั้งไอตัวกล่องฟิวแล้วนะคะ ที่คือกล่องฟิวเนี่ยก็ราคาค่อนข้างสูง เมกหนึ่งก็ประมาณ สองแสน บาทนะคะ ก็ลดตรงนั้นไปได้ Monitoring ของเราก็เป็นแบบ module level อย่างที่บอกมาจะเตือนเลยว่าแต่ละแผงเนี่ยมี alert เกิดขึ้นตำแหน่งไหน สามารถวิ่งเข้าไปหน้างาน แล้วก็service เปลี่ยนอุปกรณ์ได้เลยนะคะ หรือมันก็จะให้ performance ที่ระดับรายแผงได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตา monitoring สำหรับท่านที่มี site มากกว่ามากกว่าหนึ่ง site ละกัน สิบ site อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถดู performance หรือว่าดู alert ในหน้าจอเดียวได้นะคะ ก็อันนี้เราจะมี training course training ต่างๆนะคะที่ SolarEdge จัดขึ้นนะคะ ก็ถ้าแวะไปที่บูธสามารถ add ไลน์เป็น ไลน์ Official ได้นะคะ ก็จะมีข่าวสารจากทางเรานะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าตา monitoring นะคะที่อยู่ใน mobile phone นะคะ พี่อาจจะฝากไว้ประมาณนี้ ส่วนที่มากกว่านี้ก็อยากให้ไปติดตามกันนะคะ เราจะมี webinar เนี่ยประมาณเดือนละสองครั้งนะคะ เข้ามาแนะนำผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ แล้วก็อัปเดตข่าวสารต่างๆ ว่าเรามีออกงานไหนยังไงบ้างนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านติดตามกันนะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านมากที่นั่งฟังจนมาถึงจบจบการ present ของพีทวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ